กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อนะครับ ผมกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดกับพัทยา Special นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดพัทยานะครับ ก็ด้านหลังนี่ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งเมืองเนาะตึกเพียบเลยนะครับ หนักไปทางพวกโรงแรมนะครับ แนวแบบติดทะเลหรือว่าอยู่แถวๆพัทยาเหนืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยมานิดนึงก็จะเป็นต้นมะพร้าว แล้วก็เป็นเต็นท์เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ เก้าอี้ที่แบบเอาไว้นอนชายหาดอะไรเงี้ยนะ ก็ทุกๆคนคงจะนึกออกกันอยู่แล้วแหละนะครับ คงส่วนใหญ่ก็คงก็เคยมาทะเลกันส่วนก็จะมีคนไม่กี่คนที่ไม่เคยมา ก็จะมีเหมือนกับที่นอนหรือแบบเตียงแบบ เอนตัวได้อะไรเงี้ยนะครับ เลยมีโรงแรมมีห้างสรรพสินค้าอะไรครับอยู่ด้านหลัง แล้วก็เป็นหาดทรายทรายนุ่มมากๆนะครับ เขาเรียกว่าเอาเท้าจุ่มลงไปทีเดียวแทบบุ๋มเลยทีเดียว เหมือนเอาเท้าจุ่มลงไปในทรายเลยทีเดียวนะฮะก็โหด้านหลังครับ อันนั้นเป็นภูเขาแล้วนะครับ เป็นเขาพระตำหนักเขาทัพพยานะครับ ประมาณนี้นะถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยแต่ประมาณนี้ทัพพยาไงครับเลยแบบเรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมาจนเป็นพัทยาไงครับ <coughs> นี่ครับ โอ้โหข้างหลังตรงนู้นที่เป็น ภูเขาใกล้ๆตรงนู้นนะครับ นะ ก็จะเป็นเกาะล้านนะครับ ไกลมากๆนะ โอเค แล้ว ทีนี้มา ดูที่ต่อไปกันนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะครับช่วยได้มาก่อนสักครู่หนึ่งครับ